สรุป quest กิจกรรมพลังจิตสุดตื่นตา สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ เช้าวันนี้นะฮะ วันนี้วันที่ แปด นะครับ กันยายนนะ อ่า ก็วันนี้จะมีกิจกรรมนะฮะ กิจกรรมพลังจิตสุดตื่นตาแล้วก็ อ่า เริ่ม สิบโมงนะ เริ่ม สิบโมงนะฮะ เช้าๆมาผมยังไม่ตื่นดีนะ ต้องมาทำคลิปให้ก่อนเนี่ยนะฮะ วันนี้ฝนตกด้วยอากาศดีดีอยากนอนมากเลยนะครับ <laughs> นะฮะ ไม่ดีไม่ดีตื่นแล้วต้องตื่นเลยครับ อย่านอนต่อนะ อย่านอนต่อไม่ดีไม่ดี เพราะมันจะไม่ตื่นอีก <laughs> นะครับ ยาวไปสิบโมงยุ่งเลยนะครับ ก็ อ่า เอา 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 quest ก่อนละกันนะครับ quest ฮูป้าถ้าใครยังไม่ได้ทำนะครับ ก็สามารถทำ ทำตั้งแต่หนึ่งถึง อ่า ตอนนี้มันจะถึงเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงหกได้ใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่ได้ใหม่ ใครยังไม่เคยทำก็เริ่มทำได้เลยนะครับ เพราะว่ามีโปเกมอนพลังจิตออกมาให้เยอะ เดี๋ยวถ้าไม่ทำเดี๋ยว อนาคตจะหาโปเกมอนพลังจิตยากนะครับ ก็ อ่า ตั้งแต่ด่านที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะ อ่า บางคนมาถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ผมโอ้โห นะฮะ คุณก็กดไปที่แบบไอ้ปุ่ม ปุ่มรูปอะไรนะ อ่า ปุ่มรูป กล้องส่องทางไกลอ่ะนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะฮะ มันจะมีสามแท็บ แท็บ Today แท็บ อ่า Special อะไร แท็บ Today แท็บ Research แท็บ Special Research นะฮะ อ่า ของฮูป้านะครับ มันจะอยู่แท็บ Special Research นะครับ ก็กดไปดูกันบ้างนะ คือ เล่นเกมมันต้องซนกดหน่อยนึงนะฮะ ซนกดหน่อยนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ซนๆกดหน่อยนึงนะฮะ ใครที่ทำไปแล้วก็ ลองดูนะ ก็ด่านแรกเป็น โยนบอลเข้าไนท์สิบครั้งนะครับ ได้น้ำหอม ใช้น้ำหอมแล้วก็ ถ่ายโปเกมอนพลังจิต อันนี้ย้อนกลับไปดูอันเก่าได้เลยนะครับ ถ่ายรูปโปเกมอนพลังจิตก็คือ อ่า ในขณะที่เรากำลังจะจับเนี่ยนะฮะ กำลังจะโยนบอลเนี่ยนะฮะ มันจะมีปุ่มถ่ายรูปอยู่ข้างบนก็กดถ่ายไปเลยสามคำย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ให้ claim reward ก็กดกดไปนะฮะ ด่านที่สองเนี่ย ด่านที่สามเนี่ยฮะ จะได้จับฮูป้าละนะฮะ ก็คือโยนบอลโค้งนะฮะ ห้าครั้ง แล้วก็จับโปเกมอนสิบ สปีชีส์ก็คือจับโปเกมอนไม่ซ้ำกันน่ะสิบตัวนะครับ แล้วก็ ได้ ห้าพัน Stardust นะฮะ ได้ ห้าพัน Stardust ก็มีตั้งแต่จับโปเกมอนหรือไป พี วี พี ก็ได้ง่ายดีนะครับ แล้วก็ได้จับหูป้านะครับ แล้วก็ผมก็ยังงงใจอยู่ว่าแล้วมาให้ทำอะไรต่อวะนะครับ ก็กด claim reward นะครับ อ่าวันนี้ สิบโมงนะครับ quest มันก็จะเด้งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่ง step ก็คือ step ที่ห้าเนี่ยฮะ ห้าทับสิบหกเนี่ยนะครับ อ่า ซึ่งถ้า สิบโมงแล้วใครไม่ไม่มี quest เด้งมาก็ปัดเกมออกแล้วก็เปิดเกมใหม่นะ มันก็จะน่าจะเข้าแหละนะครับผม อ่า นะฮะ ก็มีอะไรบ้างอะมี power up โปเกมอน สิบ ครั้งก็กดเพิ่มพลังโปเกมอนนะครับ power up นะ เพิ่มพลังจะได้บอลน้ำเงิน สิบห้า ลูกนะครับ แล้วก็จับโปเกมอนพลังจิต ยี่สิบ ตัว นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าถ้าไม่รีบทำในในอะไรอ่ะ ถ้าไม่รีบทำในกิจกรรมเนี้ย มันอาจจะหมดโอกาสแล้วนะครับ เพราะว่าโปเกมอนพลังจิตหายากนะครับ ถ้าหมดกิจกรรมน่ะ นะ เออ ไปทำดูนะฮะ รีบๆทำซะนะครับ แล้วก็ Evo นะครับ หรือว่าพัฒนาร่างโปเกมอนพลังจิต สาม ตัวนะครับ อ่า ก็จะได้ โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะ ได้บอลน้ำเงิน ได้อัพบรา ได้หินชุบ สิบ อันนี่ ใครหาหินชุบอยู่นี่แหละนะฮะ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้จับ อ่า วูบัฟเฟตนะครับ แล้วก็น้ำยาประสานกายนะฮะ <laughs> สีชมพู สิบ อัน แล้วก็นี่ นะ นะ อ่า อ่า candy อิงคีครับ อ่า อินคีนะฮะ สิบ ลูก แล้วก็ Professor Willow ก็จะบอกว่ามันมีการมึนงงอีกแล้วนะครับ จบนะฮะ <laughs> นะฮะ มึนงงแล้วก็เดี๋ยวรอ quest ต่อไป ไม่รู้มากิจกรรมไหนอีกนะครับ ก็ไม่ยากครับ ไม่ยาก แต่ว่าอยากให้รีบทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมดกิจกรรมโปเกมอนพลังจิตแล้วโปเกมอนพลังจิตจะหายากนะครับ ก็รีบทำไปตาม step เขานี่แหละนะครับ ค่อยๆทำไป นี่เขาไม่ให้เรารีบนะฮะ จบไปพร้อมๆกัน อ่ะ ทีนี้มาดูกิจกรรมของ อ่า ตัวโปเกมอนพลังจิตกันบ้างนะครับ กิจกรรมก็ อ่า จะมี quest นะฮะ คือไออันบนเนี่ยฮูป้าเนี่ยนะครับ เป็น quest ที่ไม่มีหมดหมดเวลานะครับ จะอยู่ในแท็บ Special นะฮะ แท็บ Special หรือภาษาไทยเรียกอะไรพิเศษปะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ไอเนี่ยนะฮะ ไอไอ quest เนี่ยของพลังจิตเนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งหมด ห้า step นะครับ ห้า step ไอเนี้ยจะอยู่ใน quest อ่า today นะ today นะครับ ก็จะหมดไปตามกาลเวลาของอ่ากิจกรรมนะครับ ก็คือ quest เนี้ยจะอยู่ถึงวันที่ สิบสาม แค่นั้นนะฮะ สิบสาม ตอน สองทุ่มแค่นั้นนะฮะ แต่ทำไม่น่ายากครับนะฮะ เป็น Exclusive Time Research นะเขาเรียกว่าเป็น quest ของ อีเวนต์หรือว่า quest ของกิจกรรม ส่วนฮูป้าเนี่ยเป็น Special นะฮะ เป็น Special อ่า Special Research หรือว่าอ่า quest พิเศษนะครับ อันนั้นจะไม่หมดเวลานะฮะ แต่อยากให้รีบทำนะฮะ เพราะว่ากิจกรรมมันมีมาเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้มาดู quest พิเศษของกิจกรรมพลังจิตกันบ้างนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการจับโปเกมอนพลังจิต สิบ ตัวนะฮะ ก็จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าร้อย ลบโปเกมอน สิบ ตัว จะได้บอลแดง สิบ ลูกนะฮะ หมุนเสาหรือยิมนะฮะ โอ้ง่ายมากเลย step แรกนะฮะ ก็จะได้ Stardust ห้าร้อย นะฮะ reward ใหญ่จะได้อัพบราครับผม แล้วก็ได้เบอร์รี่นะฮะ เบอร์รี่รัชเบอร์รี่สีดีเนี่ยฮะสิบลูก เอ็กซ์ พี อีกห้าร้อยนะฮะ step ที่สองครับ step ที่สองเนี่ยเลื่อนหน่อย step ที่สองครับ power up โปเกมอนห้าครั้งก็กดเพิ่มพลังโปเกมอนนั่นแหละนะครับห้าครั้งห้าครั้งนี้ก็จะได้เท่าไหร่สองเลเวลครึ่งนี่นะฮะ จะได้บอลดำสิบลูกนะครับ Catch ยี่สิบโปเกมอนนะครับจับโปเกมอนยี่สิบตัวจะได้สับปะรดห้าลูกครับผมเอ่อ make great throw นะฮะ make five great throw ก็คือโยนโยนบอลให้เข้า great หรือถ้าภาษาไทยจะเป็นเยี่ยมนะฮะ เยี่ยมอ่าห้าครั้งนะครับ จะได้การ์ดเปลี่ยนท่านี่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ได้จับบราวนะฮะบอลน้ำเงินสิบลูกแล้วก็สตาร์ทห้าร้อยนะครับ โอ้โห สบายๆครับสอง step แรกอ่ามาดู step ที่สามครับ step ที่สามนะฮะ จะให้ฟักไข่ครับ ฟักไข่หนึ่งฟอง โอ้โหนี้แย่หน่อยนะ คือผมต้องไปฟักไข่วันนี้แหละ เดี๋ยวต้องรีบทำ quest step ที่หนึ่งสองแล้วค่อยฟักนะ แต่ไม่ต้องรีบนะฮะ ถึงวันที่สิบสิบสามนะ คุณจะฟักไข่พรุ่งนี้ก็ได้นะฮะเอ่อฟักไข่หนึ่งฟองนะ จะได้บอนเซอร์นะฮะ เจ้าฝาท่อเนี่ย ใครเรียกฝาท่อเนี่ย ตัวนี้ดีนะ นะ เก็บไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็พัฒนาร่างโปเกมอนพลังจิตนะฮะสองตัวจะได้โซโลลิสเอ่อโซโลซีสนะครับ อีเจลวุ้นๆนะฮะ แล้วก็นี่ได้ candy จากการเดินกับ buddy นะครับ เดินกับ buddy เนี่ยก็ต้องให้อาหารเขาให้เรียบร้อยนะฮะให้เขาโผล่มาที่หน้าจอนะ อ่าแล้วก็พาเดินให้ได้ candy นะครับ ก็หาตัวแบบนกหนูหนอนที่มันเดินกิโลเดียวแล้วกันนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน Stardust นะครับอันนี้เดินเนี่ยไม่ยากครับไปเรื่อยๆก็ได้ถ้าใครไม่รีบถ้าใครรีบก็นกหนูหนอนครับกิโลเดียว นะครับรางวัลใหญ่จะได้จับ อ่าจิราฟาลิกเนี่ย ยีราฟยีราฟนะแต่ยีราฟตัวนี้ทำไมคอมันมันสั้นอย่างไม่รู้ นะฮะ แล้วก็จะได้หินชุบวิญญาณห้าอันนะฮะ แบบครึ่งเดียวนะชุบวิญญาณแบบครึ่งเดียวห้าอันแล้วก็ เอ็กซ์ พี ห้าร้อยครับผม step ที่สี่ครับ ส่งของขวัญให้เพื่อนอ้าวส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับห้าชิ้น จะได้การ์ดเปลี่ยนท่าเหมือนกันน่าจะเป็นท่าอันนี้น่าจะเป็นเอ่อการ์ดอะไรนะ charge move นะฮะอันบนน่าจะเป็น fast move นะฮะ อันนี้ท่าล่างท่าล่างนะส่งของให้เพื่อนห้าคนนะฮะ ห้าคนหรือห้าครั้งก็ได้นะครับ อ่าจะได้การ์ดมาหนึ่งอันนะฮะแล้วก็ใช้เบอร์รี่นะฮะในการช่วยจับโปเกมอน สิบห้าชิ้นนะครับก็คือเวลาเราจับโปเกมอนก็โยนเบอร์รี่ไป นะฮะ ก็จะได้ซาตูนะฮะลุงตู่เอ้ยไม่ใช่ลุงตู่นี่มันซาตู นะฮะร่างสองของลุงตู่นะฮะ นี่ก็โปเกมอนพลังจิตนะ แล้วก็ Battle in a Go Battle League สองครั้งนะฮะอันนี้ก็คือเข้าไปในโหมด Battle ของของเอ่อ ของ Pokemon Go นะ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็จะมีกดเข้าไปที่เมนูรูปลูกบอลใช่ไหมฮะแล้วจะมีแบท คำว่า Battle หรือว่าต่อสู้มั้งภาษาไทยอ่ะผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็นั่นแหละเข้าไปสู้ในลีกสองครั้งนะฮะ แพ้ก็ได้นะฮะจะได้เมดิไทครับผมเนี่ย นะฮะ แล้วก็รางวัลใหญ่จะได้สตาร์มี่ครับอ่าปราดาวร่างสองนะฮะแล้วก็ได้น้ำหอมนะฮะหนึ่งอัน แล้วก็ได้ พี ห้าร้อยครับ ส่วน step สุดท้ายนะฮะ step ที่ห้านะฮะ Battle in a Raid ก็คือไปสู้ใน อ่า สู้กับบอสนะครับจะหนึ่งดาวก็ได้นะหนึ่งดาวสองดาวสามดาวห้าดาวก็ได้ว่าไปครับ จะได้ยาชุบห้าอัน โยนบอลโค้งโอ้โหนี่ยากหน่อยนะฮะสำหรับใครที่โยนบอลโค้งไม่เป็นต้องฝึกนะฮะ โยนบอลโค้งให้เข้าไนซ์นะครับห้าครั้ง นะฮะ จะได้เบาต่อยครับเจ้า อะไรนะหุ่น ตุ๊กตาดินเนี่ยนะฮะดินเผาเนี่ยนะฮะหนึ่งตัว แล้วก็ ใช้ incense นะครับใช้ incense ใช้ incense ก็นะนะฮะได้มาจาก step ที่สี่น่ะน้ำหอมฮะ incense น้ำหอม จริงๆน่าจะแปลว่ากำยานนะ นะเพราะกว่าเยอะเลย <laughs> นะฮะก็จะได้ lure module นะฮะ lure module เอาไว้ล่อโปเกมอนหนึ่งชิ้น Reward ใหญ่จะได้อิน อินคีนะ แล้วก็ เอ็กซ์ พี พันหนึ่งแล้วก็ Stardust อีกพันหนึ่งอ่านะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ยากนะ ไม่ยากไม่ยาก อ่า quest พวกนี้นะฮะ จะอยู่ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ ส่วน quest ฮูป้าเรื่อยๆฮะ โอเคนะฮะสำหรับเช้านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ รักกันก็กดเป็นสมาชิกกันด้วยนะฮะห้าสิบบาทต่อเดือน <laughs> นะฮะ เออก็ใครเป็นสมาชิกก็นะฮะ ขอให้ได้ shiny ขอให้ได้ร้อยเยอะๆนะฮะ ส่วนใครไม่เป็นสมาชิกก็ไม่ไม่ไม่อวยพร <laughs> นะฮะ เออ นะฮะ โอเค นะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscription ชวนเพื่อนมาที่ช่องด้วยนะฮะ เป้าหมาย หนึ่งหมื่น sub ครับผม ช่วยกันนะฮะ ช่วยกันนะฮะ จะถึงและใกล้แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ